ครับก็สวัสดีครับวันนี้ <coughs> มีของอร่อยมาฝากฝากทุกคนทุกท่านนะครับอืม เก็บมาได้มันก็ได้กินแบบบ้านๆอย่างนี้แล้วครับของอร่อยของอร่อยครับ มาดูกันก่อนเลยครับ นี่คือ อ่า รู้จักไหมเอ่ยนะครับ ซึ่งอ่า <laughs> ไม่รู้จะอธิบายไงแล้วเนี่ย <coughs> ครับ แต่มันคือของแซ่บแบบบ้านๆถึงแม้จะออกมาสีดำแต่ก็ยังมีความอร่อยอยู่นะครับ นี่ครับคือน้ำพริกภาษากลางก่อนนะ น้ำพริกเห็ดเผาะฝ้ายอ่านี่นะครับ ออกมามันก็จะดำหน่อย ไม่ได้ดูวิธีการทำนะ เพราะว่าตื่นขึ้นมาไม่ทันพี่สาว <laughs> แกทำแล้วแล้วแกก็ไปวัดแล้ว <laughs> ไม่ทันครับ เราก็เลยอาศัยว่า กินให้ดูเลยดีกว่า ซึ่งมันไม่ยากนะครับกับการทำน้ำพริกเพียงแค่เอามาต้มให้สุกนะครับ เอามาต้มให้สุกแค่นั้นเองครับ แล้วก็ต้มใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงเหมือนเหมือนทำน้ำพริกปลาแล้วป่นปลาอะไรเงี้ยแต่บ้านผมก็เรียกว่าป่นเห็ดเผาะนะครับป่นเห็ดเผาะฝ้ายอันนี้นะครับ มันก็จะมีดำหน่อย ซึ่งพริกกระเทียมหัวหอมต้องเอามาเผาไฟ มันถึงจะได้หอมแบบถ้าโดนเผาไฟนี่มันจะหอมมากๆหรือว่า ง่ายๆหน่อยก็จะเอา หอมกระเทียมใส่ใน กระทะ เอาไปลวกเอาไปคั่วให้มันสุกหน่อยไม่ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเงี้ยมันจะได้หอมนะเหมือนเหมือนกับกี่ไฟก็เรียกว่ากี่ไฟเอาไปเผาไฟนั่นเองแหละครับ อ่า ป่นเห็ดเผาะมีเรื่องโม้เยอะจังเลยเจ้าบ้านที่บ้า ทีนี้มาดูผักนะครับ อ่าอันนี้คือ ต้ม หน่อไม้ไล่ที่ได้มานะครับ อ่ามันก็จะมีเหลือให้กินอยู่เล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าพี่สาวแก แบ่งไปวัดด้วย <laughs> ชอบไปวัดครับบ้านผมชอบไปวัดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมขาดไม่ได้ครับ เรียกว่ายาสมุนไพรพอเวลามีป่นมีลาบมีก้อยผมจะจะลืมไม่ได้ครับนี่ครับ <coughs> ขุนโจรครับ ฟ้าทลายโจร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 ทั้งหลายแลจะถูกฆ่าด้วยฟ้าทลายโจรโจรโจร <laughs> นะครับนี่ฟ้าทลายโจรนะครับสามยอดนะครับไม่เยอะไม่เยอะเอาแค่สามยอดเดี๋ยวจะกินให้ดูครับ อ่านี่ก็เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับยอดมะตูมหรือใบมะตูมอ่อนนะครับหอมหอมเป็นยาสมุนไพรเหมือนกันแล้วก็นี่ก็ ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่จะทำให้ตัวเอง ไม่เจ็บปวดหลังครับ คืออะไรครับ ทำไมถึงไม่ชอบเก็บใบใหญ่ ต้องอธิบายต่อไหมเนี่ย <laughs> การชอบกินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ อันนี้เขาเรียกว่าชะพลู อ่า ยอดชะพลูอ่าดูมาดู เก็บให้เป็นยา เก็บยังไงกินเนี่ย มันต้องมีดอกอย่างนี้ด้วย นี่คือการเก็บเพื่อที่เป็นยา แล้วผมจะไม่เด็ดนะครับ ผมจะป้อมเอาเข้าไปหมดนะครับเนี่ย เคี้ยวสุดยอดนะครับ หอมหอมอ่า หรือบ้านเราเรียกว่าผักอีเลิศผักอีเลิศนะภาษากลางเรียกเพราะเพราะชะพลู <laughs> เอออันนี้คือยอดมะกอกครับ ยอดมะกอกเปรี้ยวๆหน่อยอ่ามาลดมาลดมาลดความความขมความฝาดนิดนึงด้วยยอดอ่ามะกอกยอดมะกอกมันจะเปรี้ยวนะครับ ยอดมะกอกนะครับ อ่าสุดท้ายสุดท้ายอุ้ยไม่สุดท้ายสิมีสองอันอยู่นะครับ อ่ามีสองอันอยู่นะครับอ่า อันนี้คือโอ้ยอย่าเพิ่งกำขึ้นมาทุกอันทุกอย่างสิเนี่ยดูปนๆกันนี่เหมือนเหมือนอันเดียวกันเลยเนาะ <laughs> แต่ที่ไหนได้นะครับ แยกหน่อยแยกหน่อยนะครับ เขามีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อ่านี่ นี่ก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกัน <laughs> นั่นก็คือยอดของ มะลุมอ่าอ่าส่วนมากเขาจะใช้อ่า อ่าฝัก มะลุมที่เอาไปแกงครับแกงมะลุม แต่เขาไปทำยาเป็นแคปซูลคือเม็ดมะรุม แห้งนะครับเอาไปบดบดบดใส่แคปซูล ทำเป็นยานะครับแต่เรา รัดกินก่อนเลยนะครับเพราะจะได้เยอะกว่าอีกนะครับก็คือ เราจะได้ทั้งคอลลาเจนได้อะไรเยอะมากมายจากการกินพืชผักสีเขียวแล้วก็เป็นยาไปด้วยนะครับ อันนี้อันนี้เพื่อความหอมแล้วก็ลดกลิ่น ลดความขมลงเล็กน้อย ชะอมชะอมอันนี้ชะอม หมดแล้วครับไม่เก็บเยอะครับไม่เก็บเยอะ กินคนเดียวไม่ต้องเยอะแยะมากมายเอาพอได้ แค่นั้นพอ อาจจะมีหัวตะไคร้บ้างอาจจะมีอะไรเยอะแยะบ้างเอ๊ะอีกอันนึงไปไหนเนี่ย คุณจี๊ดจ๊าดผมหายไปไหนคุณจี๊ดจ๊าดผม เดี๋ยวเดี๋ยวหาดูคุณจี๊ดจ๊าดเอ้าเจอลูกเดียวเอาแล้วหล่นไปไหนเนี่ยคุณจี๊ดจ๊าดผมเนี่ย เก็บมาตั้งสี่ห้าลูกหายไม่รู้ไปไหนสงสัยหล่นที่มืออันนี้คือพริกคือพริกคือพริกมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรมากมายเอาเป็นพริกเป็นพริก <laughs> เมื่อไหร่จะกินเนี่ย <laughs> มาครับ กระติบข้าวใหญ่ เดี๋ยวเอาคำใหญ่ๆเผื่อทุกคนเลยนะมากินยาด้วยกันนะอืม คำใหญ่ๆร้อนด้วย <laughs> อันนี้อันนี้ถ้วยแจ่วนะครับถ้วยแจ่วแจ่วปลาร้าพริกดิบ แต่ขอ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 จิ้มน้ำพริกก่อนนะ ให้ผมชิมก่อนหรือว่ากินเผื่อทุกคนก่อนดีเอ่ย <laughs> เอาเอาเป็นว่ากินเผื่อทุกคนก่อนเอาคำพอประมาณก่อนนะนี่ขนาดพอประมาณนะเนี่ยนี่ครับ เห็ดเผาะฝ้าย อืมอืมฟ้าทะลายโจร อืม เวลาเรากินครับ เรารวมมันครับ ฟ้าทะลายโจรยอดมะตูมแล้วก็ชะอมแล้วก็ ใบอ่า ผักอีเลิศ คนชอบกินผักยัดทุกอย่างนะครับ อืม เก็บมาไง จะไม่เด็ด มันจะม้วนๆใส่กันเลย <laughs> สุดยอดขมได้ที่ในคุณฟ้าทลายโจร คำใหญ่เผื่อทุกคนเนี้ยเนี่ยเผื่อทุกคนเนี้ยเนี่ย อืม อืม อันนี้พอพับมาพับมา ชอบกินผักเนาะคนเรา อันนี้มันต้องเด็ดหน่อยมันยาวเกิน ครับการกินผักแบบบ้านๆอร่อยอร่อยมันต้องกินแบบนี้ครับอืมอืมอืม แค่ผักก็คำใหญ่เกินแล้วนะเนี่ย <laughs> กินผักก็อิ่มเปล่า <laughs> จำเห็ดเผาะเข้าไปครับ อืม อืม ไม่ใช่เลยนะ คือถ้าเราเอาเข้าไปแบบนี้มันต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนนะครับ ถ้าเรา อยากจะกินให้หมดคือเคี้ยวต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนถ้าเรารีบร้อนกลืนลงไปเนี่ย มันจะไปขูด <laughs> มันจะไปขูดลำไส้นะถ้าอย่างนั้น เวลากินแข็งๆเงี้ย ชะอมเนี่ย จากส่วนอื่นคนอื่นเขาจะชอบรูดรูดแล้วเก็บที่อ่อนๆกินใช่ไหมแต่เราไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับเราชอบแบบ ทะลุทะลวง แต่ถ้ามันแข็งเกินไปเราก็จะเด็ด อืมนะครับเนี่ยคือธรรมชาติ กินแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ ถ้าเป็นหน่อไม้ไร่นะครับคือกินแบบนี้ จิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วครับ จ้ำแจ่วเข้าไป บ้านผมกินแค่นี้ก็อิ่มนะอยู่ได้ครับ หน่อไม้ไร่จ้ำแจ่วแค่นี้ก็ สุดยอด <laughs> เขาเรียกว่าสุขใดในเล่าจะเท่าได้กินของธรรมชาติที่ตัวเองหามาเก็บมาแล้วอร่อยอร่อยขนาดนี้ <laughs> อ่าป่นเห็ดเผาะอีกสักคำ อื้อหือ น่าเสียดายอย่างเดียวคืออ่าน่าจะมีกบใส่เนาะเนาะ ป่นเห็ดเผาะใส่กบนี่คงจะอื้อหือแต่มันไม่มีนี่สิ <laughs> คือแม่ก็อ่าปลาปลาช่อนสักตัวตัวเล็กก็ได้ไม่ใช่ตัวใหญ่อะไรเงี้ยปลาหมอก็ได้ สุดยอดหรือป่นปลาทุกอย่างเนี่ย แต่แค่เห็ดเผาะก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับอร่อยแล้ว ขอจี้ใจของเขายัง <laughs> นี่ครับก็เรียกว่าความสุขที่มีกินแบบบ้านๆ อุ้ย ถ้า <coughs> ถ้าน้ำพริกเห็ดเผาะไม่เผ็ด จ้ำแจ่ว จ้ำอีก อื้อหือ ชะอมเลยชะอม อันนี้มันแข็งเกินครับเคี้ยวไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันเคี้ยวยากเดี๋ยวมันนาน อันนี้ก็พับหน่อยนะครับ พับชะอมนะ อืม สุขใดในเล่าจะเท่าสุข ของกินแบบบ้านๆของเราครับ เอาคำใหญ่ๆด้วยเนี่ย ฝากทุกคนท่านนะครับเนี่ย อื้อหือ อืมสุดยอดครับผม อีกคำอีกคำ สุดยอด ความอร่อย ยุงครับ ไปครับจัดไปครับ อร่อยอร่อยกับ อ่า ป่นเห็ดเผาะแซ่บๆ อืมเห็นยาระบายครับ มานั่งผายลมเล่นกันดีกว่า ทำยังไงถึงจะผายลมเล่นได้อืม หัวตะไคร้นะครับหัวตะไคร้ ไข้ที่ท้องอืดท้องเฟ้อ พุดปาดกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่า <laughs> เราไม่ใช่คนกินเยอะนะครับกินน้อยๆ <laughs> ไม่กันกินเยอะครับกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ กับความอร่อย อุ้ย เจอจนได้ นั่งก้มไม่ได้ครับปวดหลังครับนั่งก้มไม่ได้ <laughs> มันต้องยืดขึ้นหน่อยมันปวดหลังครับ โอ้ย อ่ะคำสุดท้ายครับเผื่อทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ อ่า น้ำพริกอ่าเห็ดเผาะ ฝ้ายหรือว่าป่นเห็ดเผาะฝ้ายแซ่บๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บ